สวัสดีครับจะพามาชม เหง้าชำนะครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์2นะครับ ชุดนี้ รากสมบูรณ์แข็งแรงเต็มที่นะครับ แตกกิ่งแขนงแตกใบ ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับพร้อมที่จะ แบ่งปันให้กับพี่ๆแล้วนะครับ ก็มีพี่ๆหลายๆท่านนะครับเดินทางเข้ามาที่สวนนะครับแล้วก็ได้ทำการนำกลับไปลงปลูกบ้างแล้วนะครับ ปีนี้ทางสวนทำเยอะนะครับ กว่าทุกๆปีนะครับเพื่อให้เพียงพอกับพี่ๆนะครับเพราะว่า ทุกปีไม่พอนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์2ครับหน่อเขาจะมีลักษณะ หน่อที่ใหญ่นะครับ รสชาติหวานมันกรอบนะครับ ก็จะเป็น เบอร์พิเศษ อีกหนึ่งเบอร์นะครับ สำหรับ คนที่ สูงอายุนะครับ ลุงป้าๆนะครับที่ เป็นโรคเกาต์เบาหวานความดันก็สามารถทานได้นะครับ เพราะว่า ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับสายพันธุ์นี้ไม่มีสารไซยาไนด์นะครับ เป็น ไผ่กินหน่อสดนะครับทานหน่อสดนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับหรือ พี่ๆที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับจังหวัดใกล้เคียงสนใจที่จะเดินทางเข้ามาชมนะครับ กับทางสวนเลยนะครับก็สามารถ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสวน Tanapat สกลนครนะครับหรือพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 นะครับซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ของทางสวน แอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนนะครับติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดพี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์แล้วกดถูกใจด้วยนะครับ